สบายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ มื้อนี้นูเสียกับพาพวกเรามา ยิงกระหอกเนาะยิงกระหอกกินมาปีเด้อมื้อนี้ ไปเสาะยิงกินมาปีนะ นะก็มาหอกห้อยก็ก้อยละ นะ มานำไอ้น่ะสองคนน่ะมื้อนี้ นะ ห่อห้อยก้อยละนะ นะพี่น้องนะเดี๋ยวนี้แหละมาหอบวันนี้แหละนูเสียจะลองปืนเนาะ ลองว่ายังถึกอยู่บ่ จะแปลงเนาะฮ่อเขาขี่รถมาเนาะขี่รถมาแล้วยานมันทักกองแล้วเนาะเนี่ย ทักกองแล้วบ่ถึกนะเขาแปลงนะเขาลองยิงนะนี่นี่นะนูเสียจะยิง
คือว่า
อยู่กับไม้เนี่ยเนาะ
เจ
ยิงอำดำๆนี่นะ
นั่นแหละ
ยิงไม้ป้าใหม่ดำๆนี่นะ จุดนี้แหละดำๆนี่แหละเนี่ย นูเสียลองมาเลยถึกบ่ ระยะประมาณ สิบห้าเมตรเนาะสิบห้าเมตรนะ ลองมาเลยถึกบ่ลองนะ ขึ้นแล้วเนาะ
กูอยากจะพอประกอบแม่แม่ซิ ไปชิมพอลงไปฉีจะพอประกอบแม่ซิ โอ้จะ 做就是不，
นี่ ตามละโอ้เนาะประมาณ
说说弄多，你这些找的那边晒死。
สองเดียวเนาะเนี่ย ตามประมาณ สองเดียวนี่แหละ โอ้เนาะเขาบิดนะเขาบิดหน่อยนึงแล้วก็ถึกนะเนาะเดี๋ยวนี้ล่ะมันตามแล้วเขาต้องห่างห่างเข้าเนาะเข้าเนาะ บิดเข้าเนาะประมาณ เจ็ดแปดเทื่อนี่แหละ ประมาณนี้แหละ โอ้มันแม่นแล้วล่ะ ออกห่างออกด้วย มันแม่นเข้าออก ประมาณนี้แหละ ยิงอีกบันหนึ่งนะลองอีกครั้ง เอาลูกเข้าไป เปลี่ยนแล้วเนาะ อยู่นี่นะเอาอันนี้ นี่ออก
tôi mẹ ai đâu ปลาลูเหรอ
อืม
ปลาลูจูจิญญอ
อืม นะยิงลูกมันนี่นะ โอ้ยลูกยิงตะปูเลย แล้วก็เอาลูกบิดลูกบิดใส่เนาะ นี่ ลูกบิดแล้วก็ ยิงตะปู ทีนี้นะ เอาเข้าเลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเลย ลองอีกครั้งนะ ครั้งที่สองละคืออีก ยังอ่ำดำๆฮะเนี่ย
ตัวทางตัวถึงน้อยหนึ่งเด้อ
โอ
โอ้ย้
เทิงละสูงละ บิดเกินแล้วเนาะ
สูงน้อยหนึ่ง
ห่างเข้าอีกแล้วไปเลยห่างเข้าอีกแล้วไปเลย ถึกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เรา ยิงหอกเราได้ละเดี๋ยวนี้ล่ะ ถึกแล้วเนาะถึกแล้วเราไปแล้วเด้อไปซอก ซอกบอลยิ้วเลยเนาะบอลยิ้วบอลเฝ้าเลยเด้อ ไปน้ำเดียวเลยไปเด้อ ทีนี้เราจะไปตามห้วยอันนี้เนาะ ห้วยนี้ไปนะ ห้วยนี้เราจะขึ้นเนาะขึ้นปีห้วยน้อยนี่ไปถึงนะโอ้มาปีก็มีไล่เนาะนะ มีมาหนึ่งอยู่นี่นี่ แต่บ่มีคือว่า ไม่เห็นไหมล่ะมาหนึ่งก็อยู่นี่ โอ้เนี่ย ตัวในตัวหอกกินก็ ยังมีบอลอยู่เนาะเนี่ย มันยังมี อันหนึ่ง ยังบ่ตกเนาะนะ โอ้ยตัวหอกกินเป็นในนี้นะ เด้อ เนื้อเสียจะพาพ่อเอาเฝ้าน้ำเดียวเนาะ เฝ้าละ ว่าจะมาวะนะ เฝ้าเลยจะมาแถวนี้เนาะตัวหอกมันจะโดดมา ซอกกินมาปีแล้วเนี่ยมาปีแถวนี้นะ
ที่นี่รอลงมาเจอ โอ้เป็นเนาะนะ
เนี่ย
ที่พอเจอตัวจีนายเป็นเนาะไปหมู่เก็บเป็นเนาะ
มาปีนะเนี่ย เนี่ย
ตัวจอเจอละ
เป็นในนี้นะ มันจะเล่น
ตัวจอเราเสียที่เต้แล้วนั่นเลย
ตัวหอกตัวไหนมันจะมากินเนาะ มากินมาปีนะ เนี่ยมันเสียจะพาพ่อเอาเฝ้าเนาะ
เก็บไปใช้มาตอนเถอะนะ
เฝ้าน้ำเดียวเนี่ย เออนี่เด้โอ้งามโอ้ยไปละเดี๋ยวพี่น้องนะยิงนก ถึกแล้วถึกแล้ว ตกแล้วไปเก็บเอาเลย นกบกเนาะยิงนกบก ไปเก็บเอาเลย ตกแล้วบอกว่าเถอะ ไปเก็บเอาเลย อ๋อเนี่ย ตายละ สุดยอด หมุนเลยเนาะเนี่ย นกบก อ๋อได้ละ นกบกเนาะ มาหลายเทื่อเนาะ มันบินไปบินมา บ เห็นเลยเนาะ ถึงแล้วนะเอาไปบอลเนาะ เอาลูกเขา
อดทงก็ra cái chỉ tua này
เอ้ยที่ทำดี
có là
พี่น้องเด้อ แหลวน้อยนะตัวแหลวน้อย แหลวน้อยบินมาจับแถวนี้แล้วนะ ก็ถึงนะก็สูงสูงพุ่นนะ เอาเห็นบ่ฮั่นไหนฮั่นไหน เห็นบ่ โอ้ไก่ยังบ่เห็นเนาะ เออถึงเด้ จับแถวถึงโอ้บ่เห็นแล้ว เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหนูเสียยิงเด้อ หนูเสียจะยิงให้เบิ่งเด้อถือกว่า นะ ปืน เด้อถือกว่า ไกลเนาะสูงเนาะ ถึงพุ่นเด้อก็ไม่เยอะพุ่นเด้อ โอ้ย นิ่ง เยี่ยมเยี่ยมเด้อเยี่ยมเยี่ยมเด้อพอ สุดยอด ตกแล้ว เห็นปะ ตกแล้วตกแล้ว ตกมาแถวนี้แล้วนะเดี๋ยวไปเก็บเอาเด้อ เหลวเนาะตัวเหลวน้อยเนาะ โอ้สุดยอดถือดีเนาะเนี่ยไปเก็บเอาเลยตกแถวนี้เลยนะ โอ้ ค่อยไปเด้อ ตัวเหลวเนาะตัวเหลวน้อยเนาะ
แถวนี้แล้วเนาะ เออฮะได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าเป็นเหลวน้อยเนาะ โอ้ได้แล้วได้แล้วตัวเหลวน้อย นั่นเห็นปะ สุดยอดโอ้ เบิ่งดูถึกเลย โอ้เกือบบ่ถึก นั่น โอ้ขามันเนาะ นั่น จับเอาเลยตายนี่นะโอ้ถึกคอเนาะ คอเกือกขาด เกือกขาดโอ้ โอ้ โอ้สุดยอดเนาะ ถือดีเนาะโอ้ตัวเหลวน้อยเนาะเนี่ย โอ้ งามเนาะ โอ้สุดยอดถือดีเนาะเกือบบ่ถือก็แม่นเนาะเพราะเขายิงเอิกมันเนาะมันเป็นเอิกมันเนาะเขายิงประมาณแถวนี้แล้วเนาะมันจะขึ้นเทิงแล้วเนาะ โอ้เกือบบ่ถือ แต่ก็เดี๋ยวนี้แหละพอดีงามเนาะคันถือเอิกนี่เรามุ่นหมดแล้วเนาะแต่ถือคอนี่แหละพอดีงาม อืม สุดยอดนะ ปืนนะ มันมันจะเป็นปืนยิงลูกแม็กเนาะ โอ้สุดยอด แต่ว่าโนเซียก็เสื้อกองเลยเนาะ โอ้เนาะในตัวเนื้อเนาะ โอ้ ตัวเหลวเนาะนะ โอ้สุดยอด เด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้เราเขาเอาลูกเข้าเนาะเอาลูกเข้าแล้วเขาจะไปสอนยิงนกต่อหรือว่าจะมีตัวไหนมากินมะปีอยู่บ่ตัวกระหอกมากินมะปีอยู่บ่เด้อ เฝ้าต่อเด้อว่า จะได้ยิงนกอีกบ่ โอ้ได้เหลวเลยเนาะได้ตัวนึงเลยเนาะ อืมสุดยอด นะพี่น้องนะพากันไปสอนยิงต่อเด้อ